ผมกลับมาที่อาจารย์ปฐมพงศ์ต่อ กับคำพูดที่บอกว่าวีรบุรุษประชาธิปไตย อย่าเอามาใช้ อย่างพร่ำเพรื่อ อาจารย์ปฐมพรปฐมพงศ์โพประสิทธินันท์เนี่ยเป็นนักวิชาการทางบูรพคดีศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล อาจารย์โพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าอย่างนี้นะครับ ทักษิณชินวัตรต้องคดี หลายคดี เพราะทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวง เพราะจำนนด้วยหลักฐานและศาลก็มีคำพิพากษามาแล้ว สมัยที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ทักษิณหาทางควบคุมองค์กรกลางไม่ให้ดำเนินคดีกับตน จนกระทั่งประชาชนชาวไทยพร้อมใจกันใส่เสื้อเหลือง ออกมาประท้วงกันเป็นจำนวนมาก พอเห็นว่าคนไทยที่รังเกียจการทุจริตพากันประท้วง ทักษิณก็ไปปั่นกระแส เอาลูกน้องออกมาสวมเสื้อแดงประท้วงเพื่อเป็นการตอบโต้ บ้านเมืองมาเจอรัฐบาลฉ้อราษฎร์บังหลวงที่ใครก็ล้มไม่ได้และนักการเมืองก็พ้นไปจากวิถีประชาธิปไตยแล้ว ก็มีนายทหารลุกขึ้นมาทำรัฐประหารอีก รัฐประหารเกิดขึ้นเพราะคุณทักษิณโกง แล้วอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติไม่สามารถที่จะควบคุมดูแลเรื่องการจัดสรรงบประมาณของรัฐ ให้เกิดความโปร่งใส และมีการใช้เงินอย่างถูกต้องหรือลดโอกาสการยักยอกหรือใช้ในทางมิชอบได้ ส่วนฝ่ายตุลาการก็ถ่วงดุลฝ่ายบริหารไม่ได้ คุณทักษิณไม่เคยคิดที่จะต่อต้านการคอร์รัปชัน ทักษิณไม่เคยสนใจต่อสู้เพื่อความโปร่งใส แต่ว่าในทางตรงกันข้ามทักษิณกลับทุจริตเชิงนโยบายด้วยซ้ำไป ทักษิณพยายามขัดขวางหรือต่อต้านอำนาจตุลาการที่ถ่วงดุลฝ่ายบริหาร ทักษิณไม่เคยเอาหลักการประชาธิปไตยมาใช้ในการบริหารพรรคการเมือง ทักษิณมุ่งเอาแต่ญาติพี่น้องและมิตรสหายใกล้ชิดของตนเท่านั้น มารับตำแหน่งใหญ่โต โดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับ คนทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงอย่างคุณทักษิณเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยไม่ได้เลย ไม่ได้เพราะเหตุผลดังต่อไปนี้ครับ ข้อแรก การทุจริตเนี่ยขัดต่อหลักประชาธิปไตย เพราะประชาธิปไตยต้องเน้นความโปร่งใส ประชาธิปไตยต้องมีความรับผิดชอบ และประชาธิปไตยต้องยึดผลประโยชน์ของประชาชน ประชาธิปไตยเรื่องการทุจริตเป็นการทรยศต่อหลักการนี้นะครับเพราะว่าการทุจริตจะมุ่ง แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าส่วนรวมบ่อนทำลายความไว้วางใจ เพราะฉะนั้นวีรบุรุษประชาธิปไตยจะต้องเป็นแบบอย่าง ที่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน แต่การฉ้อราษฎร์บังหลวงมันคือการทำลายความไว้วางใจในระบบและต่อผู้นำเองนี่เป็นประการแรก เหตุผลประการต่อมาครับประการที่สอง ขาดคุณธรรมและจริยธรรม ประเด็นนี้เนี่ยนะครับ วีรบุรุษประชาธิปไตยต้องมีจริยธรรมและยึดมั่น ในความยุติธรรม การทุจริตเป็นการแสดงให้เห็นถึงการขาดคุณสมบัติข้อนี้ จึงไม่เหมาะสมที่จะได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษประชาธิปไตย ข้อสามครับ บ่อนทำลายความไว้วางใจ อธิบายความกันอย่างนี้นะครับ วีรบุรุษประชาธิปไตยเนี่ยต้องเป็นแบบอย่างที่สร้างความเชื่อมั่น ให้กับประชาชน แต่ว่าการฉ้อราษฎร์บังหลวง ไม่ใช่การสร้างความเชื่อมั่นครับ แถมยังเป็นการทำลายความไว้วางใจในระบบและผู้นำอีกต่างหาก ประการต่อมาครับประการที่สี่ สร้างความเสียหายต่อสังคม การทุจริตนำไปสู่ความเหลื่อมล้ำการกดขี่และความอยุติธรรม ซึ่งขัดแย้งกับอุดมการณ์ของวีรบุรุษที่ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมและสิทธิของประชาชน โดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับ คุณทักษิณเป็นชาวพุทธก็จริง แต่ทักษิณไม่ได้ยึดหลักทศพิธราชธรรมในการบริหารประเทศเลย เป็นเพียงแค่ทัพพีที่ไม่รู้จักรสแกงโดยแท้ ที่เข้าไปหาหลวงตามหาบัว อาจจะแค่เข้าหาเพื่อเอาฐานเสียงของผู้ศรัทธาหลวงตามหาบัวมาสนับสนุนซะมากกว่า ไม่ได้ศรัทธาในคำสอนของหลวงตาและปฏิบัติตามเลยแม้แต่น้อย คุณภูมิธรรมเนี่ยอายุก็ปูนนี้แล้วนะครับ อีกไม่กี่ปีก็จะไม่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นควรจะมีจิตสำนึกในหลักการสัมมาทิฏฐิเสียบ้างนะครับ สื่อมวลชนน่าจะสืบให้ลึกๆครับว่าที่คุณทักษิณยอมกลับมาติดคุกเมืองไทยแม้จะมีช่องทางหนีไปได้เนี่ย เป็นเพราะอะไร อาจจะไปยืมเงินต่างชาติจำนวนมหาศาล แล้วไม่มีเงินคืนหรือเปล่า หรืออาจจะหวาดกลัวว่าเขาจะไล่ล่าหรือเปล่าก็เลยมองเห็นว่าคุกไทยเนี่ยเป็นที่ปลอดภัยกว่าที่อื่นจนต้องกลับมาอยู่ที่คุกในประเทศไทย ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับ ขอให้อยู่ในคุกไปนานๆนะครับ และระหว่างนี้ควรจะหัดสำนึกผิดจริงๆเสียบ้างก็จะเป็นการดีนะครับ อ่ะนี่คือเรื่องของคนที่ชอบใช้คำว่าวีรบุรุษประชาธิปไตยก็มีคนออกมาตอบโต้ ในทำนองนี้กันแล้วซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจมากนะครับว่าตกลงการจะใช้คำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยใช้ให้มันสมเหตุสมผลแล้วก็ใช้ให้มันถูกทิศถูกทางหน่อยนะครับวีรบุรุษมันแปลว่าน่าชื่นชมครับง่ายๆแต่อย่างทักษิณไม่ใช่น่าชื่นชมน่าจะเป็นการตั้งชื่อว่าเป็นโมฆะบุรุษมากกว่าวีรบุรุษนะครับ